ข้อ 9 นะครับ PD หรือว่าพาราเดียม 103 มีครึ่งชีวิตเป็น 17 วัน ใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง ถ้า PD หรือว่าพาราเดียม 103 เนี่ย ที่บรรจุในแคปซูลสลายตัวไป 99.95% ถือว่าหมดประสิทธิภาพ แคปซูลนี้จะออกฤทธิ์ได้นานประมาณเท่าใด กำหนดให้ 1 เดือนมีค่าเท่ากับ 30 วันใช่ไหมครับ ข้อ 1 ตอบ 17 วัน ข้อ 2 ตอบ 5 เดือน ข้อ 3 ตอบ 6 เดือน ข้อ 4 7 เดือน และข้อ 5 24 สัปดาห์ ครับผม โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาต้องการให้เราหาว่าแคปซูลเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้นานประมาณเท่าใด ซึ่งคำว่านานออกฤทธิ์นะครับ ก็คือยังมีประสิทธิภาพได้นานประมาณเท่าใด เขาบอกว่า 99.5% ถ้าสลายตัวไป 95.5% เมื่อไหร่ หรือว่าก็คือเหลือเพียงแค่ 0.05% เมื่อไหร่ แปลว่าแคปซูลนี้หมดประสิทธิภาพ หรือว่าง่ายๆก็คือโจทย์ข้อนี้เขาต้องการถามเราว่า ใช้เวลา นานเท่าไหร่ ไอ้เจ้า PD 103 ในแคปซูลเนี่ยถึงจะสลายตัวเหลือเพียง 0.05% สำหรับความรู้นะครับที่เราต้องมีก็คือเพียงหนึ่งเดียวเกี่ยวกับครึ่งชีวิตนะครับ ที่เป็นข้อมูลที่โจทย์ให้มาคำว่าครึ่งชีวิตคืออะไร ก็ตรงตัวเลยครับ ครึ่งชีวิตแปลว่าการที่เวลาแปลว่าเวลาที่สารของเรานะครับ สลายตัว จนเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของสารเดิม อย่างเช่นตอนแรกมีสารอยู่ 100 ใช่ไหมครับ ครึ่งชีวิต 17 วัน หมายความว่าเราต้องใช้เวลา 17 วัน สารของเราจาก 100 จะสลายตัวเหลือเพียง 50 ใช้เวลาอีก 17 วัน สารของเราจะสลายตัวจาก 50 เหลือ 25 เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้คือนิยามของคำว่าครึ่งชีวิตก็คือเวลาที่ใช้ในการทำให้สารของเราเหลือเพียงครึ่งเดียวสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาถามว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใดเจ้า PD 103 จึงจะสลายตัวเหลือเพียง 0.05% ในที่นี้ก็คือ เริ่มถ้าสมมุติมี PD 103 เริ่มจาก 100 ใช้เวลานานเท่าไหร่จาก 100 จะเหลือเพียง 0.05 ข้อมูลที่เรามีก็คือครึ่งชีวิต 17 วัน วิธีทำนะครับ ขั้นแรกเราก็ตั้ง 100 และค่อยๆแทนไปเรื่อยๆเลยครับ 100 ใช้เวลา 17 วัน จะเหลือ 50 จาก 50 ใช้เวลาอีก 17 วัน จะเหลือ 25 25 ใช้เวลา 17 วัน เหลือ 12.5 12.5 อีก 17 วัน เหลือครึ่งหนึ่งคือ 6.25 6.25 ใช้เวลาอีกครึ่งหนึ่ง ขอโทษครับ ใช้เวลาอีก 17 วันทำให้เหลือครึ่งหนึ่งเหลือ 3.125 3.125 ยังไม่หมด ใช้เวลาอีก 17 วัน เหลือ 1.5625 1.5625 ก็ยังไม่หมด ใช้เวลาอีก 17 วัน เหลือ 0.78125 0.78125 ก็ยังไม่ถึง 0.05 ที่เราต้องการใช่ไหมครับ ก็ใช้เวลาอีก 17 วัน เหลือ 0.390625 0.390625 ก็ยังไม่ถึง 0.05 ก็สลายตัวต่อ ใช้เวลาอีก 17 วัน เหลือ 0.1953125 0.1953125 ก็ยังไม่ถึง 0.05 ที่เราต้องการ ก็ใช้เวลาอีก 17 วัน เหลือเพียง 0.09765625 ซึ่งอันนี้ก็ยังมากกว่า 0.05 ที่เราต้องการอยู่ ก็แปลว่าสลายตัวต่อได้อีก 17 วัน เหลือเพียง 0.04 กว่าๆซึ่ง 0.04 จะพบว่ามันน้อยกว่า 0.05 แล้ว แปลว่าสารของเราใช้เวลาทั้งหมด กี่ครึ่งชีวิต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครึ่งชีวิต สารจะสลายตัวไป มากกว่า หรือว่ามันใกล้เคียงกันมาก 0. ประมาณ 48 49 ใช้เวลาไปมากกว่าหรือประมาณ 99.95% หรือก็คือสารหมดประสิทธิภาพแล้วนั่นเอง ดังนั้นทำให้เราได้ว่าหากเราต้องการว่าสารของเราสลายตัวไป 99.95% หรือก็คือเหลือสารเพียง 0.05% นั้น เราต้องใช้เวลาประมาณ 11 ครึ่งชีวิต หรือก็คือ 11 คูณ 17 วัน ซึ่ง 11 คูณ 17 ก็เท่ากับใช้เวลาทั้งหมด 187 วันนั่นเอง หรือถ้าแปลงเป็นเดือนเขาบอกว่า 1 เดือนมี 30 วันก็คือ 6 เดือน 7 วัน หรือก็คือประมาณ 6 เดือนนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่า เขาถามว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าใด นานเท่าใดจาก PD 103 100 เนี่ย จะเหลือเพียง 0.05 หรือก็คือเหลือเพียง 0.05% เราพบว่าจากการคำนวณใช้ 6 เดือน 7 วัน หรือก็คือประมาณ 6 เดือน ตอบข้อ 3 สำหรับ ทวนความรู้โจทย์ในข้อนี้นะครับ ความรู้ที่มีก็คืออย่างเดียวก็คือครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตก็คือเวลา ที่สาร ใช้ ในการ สลายตัว 50% สลายตัวเหลือครึ่งหนึ่งหรือว่าสลายตัวไป 50% นั่นเอง ครับผมซึ่งเมื่อเรารู้ครึ่งชีวิตก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ กี่ครึ่งชีวิต สารถึงจะสลายตัวไป 99.95% หรือว่าเหลือ 0.05 ซึ่งในข้อนี้จากการคำนวณก็พบว่าใช้เวลาไปประมาณ 6 เดือนนั่นเอง ตอบข้อ 3 ครับผม